ยำหนังงัวนะครับอาหารจาก พี่น้องทั้งอัน เหนือเฮานะครับ บ่เคยกินเลยครับพี่น้อง ครั้งแรกเลย แซ่บ แซ่บ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมาพบมาพอกันเลยครับมื้อนี้มีน้ำมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับอุ้ยของดีของแท้แล้วครับมาเหนือมื้อนี้นะครับผมมาเหนือนะครับผมนี่ ยำหนังงัวนะครับผมยำหนังวัวนั่นเองนะครับผมอุ้ยอาหารจากแดนเหนือครับพี่น้องครับผม นี่นี่แล้วก็มีผักแก้มพร้อมเช่นเคยนะครับผม อุ้ยแต่เสียบแต่เสียบครับพี่น้องครับผม ครั้งแรกเลยครับผมที่ได้กิน ยำหนังงัวนะครับผมมามามา กินแซ่บๆแล้วกันพี่น้อง เบิ้งขออนุญาต ซิมดู นี่ ยำหนังงัวครับพี่น้องครับผม มามา อาหารจาก พี่น้องทั้งอัน เหนือเฮานะครับมาแซ่บๆ อืม อืม แซ่บครับ อืม บ่เคยกินเลยครับพี่น้อง ครั้งแรกเลย แซ่บ สุดยอดสุดยอด กินกับข้าวเจ้า มา มากินของน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ ได้อาหารเหนือครับมาเหนือเลยมื้อนี้ แซ่บๆนี่เอ้า ลุยเลย อืม หยิบกัน ถึงเครื่องมากเลยครับ หนังบ่เหนียวครับพี่น้อง ยำแซ่บๆนะครับบ่เหนียว
ต้มส้มแซ่บบ่
อืม อืม ไปย่างตลาดมาวันนี้ ไปเห็นครับ อันพี่น้อง แม่ค้าก็เป็นคนเหนือครับเพิ่นเฮ็ดอาหารเหนือแบบหลายๆนะครับ ไปสะดุดอันนี้แหมอู้ อิหยังวะสนุกถามเพิ่นว่าอั่น แม่ค้าอิหยังว่าซั่น ยำหนังวัวว่าซั่นว่าแต่ว่าเราเว้าเป็นภาษา เหนือนะแต่ ว่าเข้าใจอยู่ยำหึจั่งใดบ่เคยเห็นว่า <laughs> ลองกินเบิ่งป๊าดเอามากินน่ะแซ่บอีหลีพี่น้อง ลองไปอั่นซื้อกินเบิ่งครับ นี่มีฮอดอั่น ต้มจืดนะครับ ลองของหน่อย อืม อืมลองขอ <coughs> ทั้งซ้อนทั้งมืออยู่นี่แหละมาแซ่บๆนำกัน ของดีครับพี่น้องของดี ยำหนังวัวนะครับแซ่บๆ อืม บ้าเลย อืม
อยากชิมเบิ่ง
หืม
อยากชิมเบิ่ง
ชิมเหรอ
อืม
อืม คือคือความอืม มา สาวเฮา ทักทายหมู่ละ
อืม หนังนุ่ม
นั่นมันห่อน ต้มจืดกับนัวดีครับ อืมฝักชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ อืม ฟักหวานมากครับ <coughs> คุยเลย คุยเลยคุยกับผักเลยนี่ แซ่บๆ มา อืม กินกับผักก็แซ่บครับ คุยกับผักแซ่บแซ่บ เข้าเลย อ่ะ มา รสชาติก็สิคล้ายๆผัด ผัดเอ ผัดกากหมูไหมพี่น้อง ผัดกากหมูที่มีพริกแกงกันไหม แต่ว่าบ่บ่ได้หวานทอนะ ที่มีความแบบ บ่บ่หวานปานใด แต่มีความแซ่บมีความแบบถึงเครื่องเลยครับ เพราะว่าผัดกากหมูมันจะมีความหวาน หวานเค็มๆหวานเค็มๆแซ่บคือกันนะนั่นอันนี้ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งครับ ตุ้ยเลย อู้ครั้งแรกเลยครับพี่น้องครับ แซ่บถึกใจอีหลี นะครับเดี๋ยวสิซื้อมากินไหม ของดีจากแดนเหนือครับผมอู้ คุยเลย มา พริก กรึบดีมากครับผม บ่เหนียวเลย กินแบบโอ้แซ่บๆพอดี อืม มาผักเลย โอ้กินแก้มผักแซ่บครับ กินแก้มผักแซ่บแซ่บ เอา อืมเอา อืมนี่ คำสุดท้ายครับผม สุดยอดดีนะครับ ยำหนังวัวนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
แซ่บจนปากบ่ออก
อืม
<laughs> อืม
แซ่บหลาย สุดยอดครับผมโอ้ เป็นยำ ยำหนังวัวนะครับ โอ้จังสิว่าภาษาไทยหรือภาษาอีสาน <laughs> ยำหนังวัวนะครับอืมแซ่บนะครับอาหารจาก ทั้งเหนือห้องกุละนะครับผมแม่ค้าเพิ่นเสนอมา ก็เลยซื้อมากินเบิ้งนะครับแซ่บนะครับผมสิบเต็มสิบเลยพี่น้องครับ สุดยอดมีกำลังพร้อมสู้งานนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับจังไรครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตน้อยนะครับได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆอยู่น้ำกันไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อฮักแพงกันครับผมผิดพลาดจังไดก็ขอให้พี่น้องนะครับ จังไดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะมื้อนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ